วันนี้พี่สุจะพาเพื่อนๆมาทำ เต้าหู้ห่อใบตองผัดกันค่ะ นุ่มๆ ดูก่อนนะคะก้อนหนึ่ง โอ้โหนะ ใส่แครอทลงไปค่ะ เต้าหู้ลงไปค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ น้ำโต๊ะค่ะ หยิบมือหนึ่งค่ะ ถั่วงอกไม่ใส่เยอะ ใส่ขึ้นช่ายลงไปค่ะ แถบหนึ่งค่ะ ที่คนอื่นใส่ลงไปได้เลยนะ พี่สุต้องไว้แถบหนึ่งเพราะว่าคุณยาย